เรือนเล็กท้ายสวน สายลมอ่อนๆพัดใบมะพร้าวลู่ไหวเสียงนกกระจอกเกาะหลังคากระท่อมไม้ไผ่ร้องจ๊อกแจ๊กเป็นเพื่อนแกละสาวแม่ไม่วัยยี่สิบปลายๆที่ย้ายมาอยู่เรือนเล็กท้ายสวนตามคำรับปากของตาชุบผู้เฒ่าวัยเจ็ดสิบเจ้าของสวนมะพร้าวน้ำหอมส่งออกทั้งตำบล แกละไม่ใช่คนมีทางเลือกมากนักในชีวิตหลังถูกผัวทิ้งและต้องดิ้นรนหางานท่ามกลางเศรษฐกิจฝืดเคืองพอได้ยินว่าที่สวนตาชุบรับคนงานหญิงประจำสวนพร้อมที่พักและข้าวสามมื้อ แกละก็ตัดสินใจแทบจะทันที อยู่ได้ไหมเสียงแหบต่ำของตาชุบถามในเช้าวันแรกขณะยืนเท้าเอวดูเธอปูเสื่ออยู่หน้ากระท่อม อยู่ได้คะไม่กลัวผีหรอกกลัวแต่พวกคนที่ทำร้ายเราแล้วทิ้งไปแกละตอบยิ้มบางๆพลางก้มหน้าลงไม่รู้ว่าคำพูดนั้นสะกิดใจคนตรงหน้าแค่ไหน ตาชุบหัวเราะเบาๆผีที่ไหนจะสู้ใจคนได้วะ ตั้งแต่นั้นมาแกละก็กลายเป็นแรงงานหลักในสวนคอยช่วยตัดมะพร้าวล้างผลบรรจุลากรถเข็นข้ามร่องสวนส่วนตาชุบแม้อายุมากแต่ยังขยันขันแข็งไม่แพ้ใครเขามักเดินตามหลังแกในสวนด้วยไม้เท้าเก่าๆและรอยยิ้มที่มุมปาก วันหนึ่งขณะฝนตกปรอยๆแกละยืนกางใบตองคลุมหัวอยู่ใต้ศาลาไม้เธอสั่นน้อยๆด้วยความหนาวตาชุบเดินถือเสื้อคลุมเก่าๆมาคลุมไหล่ให้ มะไม่ต้องคะตาเดี๋ยวเสื้อเปียกหมด เปียกก็เปียกกูไม่อยากให้มึงป่วย ประโยคนั้นไม่ได้มากไปกว่านี้แต่หัวใจแกละกลับอุ่นวาบอย่างประหลาด กลิ่นน้ำพริกในครัวไม้ เสียงครกตำพริกกระทบกันเบาๆดังอยู่ในครัวไม้ใต้ถุนเรือนใหญ่ใต้เงาไม้พุทราแกละกำลังง่วนอยู่กับการตำน้ำพริกกะปิกลิ่นหอมฉุนลอยฟุ้งตัดกับลมเย็นจากสวนมะพร้าวที่พัดเข้ามาทางช่องไม้ ตาชุบนั่งอยู่มุมหนึ่งของครัวมือข้างหนึ่งปอกมะม่วงเปรี้ยวอีกข้างถือพัดใบจากเก่าๆพัดและยุงให้แกละแบบไม่ได้ตั้งใจ พริกเผ็ดไปมั้งแกละตำเบาๆหน่อยเดี๋ยวตาไอเขาว่า ก็ตาบอกชอบเผ็ดแกละเลยจัดให้อย่ามาบ่นนะคะ แกละเงยหน้ามายิ้มล้อล้อแววตากรุ่นอุ่นจนตาชุบต้องเบือนหน้าแกล้งหันไปมองสวนแทนแต่หัวใจคนแก่มันไม่ง่ายอย่างนั้นเขารู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างกำลังเต้นผิดจังหวะในอกตัวเอง อยู่มานี่ก็หลายเดือนแล้วไม่คิดจะกลับไปบ้านเก่ามั่งเหรอ ไม่ค่ะบ้านหลังนี้อบอุ่นกว่าทุกที่ที่เคยอยู่ คำตอบของแกละเบากว่าลมแต่หนักแน่นกว่าคำใดตาชุบเงียบไปครู่ใหญ่ก่อนจะเอ่ยขึ้นเบา หาหะ ถ้าตาไม่ใช่แค่คนแก่เฝ้าสวนแต่เป็นคนที่อยู่ข้างๆแกละได้ตลอดไปแกละจะว่าอะไรไหม มือที่กำลังตำหยุดชะงักเธอเงยหน้าขึ้นสบตาตาชุบตรงๆแววตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจปนอบอุ่นปริ่มน้ำ ตาอย่าพูดเล่นสิแกละหัวใจอ่อนนะ กูก็พูดจากใจนี่แหละวะตาชุบตอบเสียงเบาแล้วเอื้อมมือมาแตะข้อมือเธอเบา หาหะ ทั้งครัวไม้เงียบลงมีเพียงเสียงลมหายใจและกลิ่นน้ำพริกที่ยังหอมรันจวนอยู่ในอากาศ เช้ามืดใต้ต้นมะพร้าว เสียงไก่ขันว่าลอยมาแต่ไกลฟ้าทางทิศตะวันออกเริ่มเผยแสงจางๆสีเทาเงินขลิบม่วงแกสะพายตะกร้าหวายเดินตามหลังตาชุบที่ใช้ไม้เท้าพยุงตัวไปตามคันดินในสวน ตาแน่ใจนะว่าไม่ให้แกละลากรถแทนเดี๋ยวขาเจ็บอีก ขากูไม่เจ็บแต่อยากให้มึงเดินช้าลงกูจะได้มองนานๆเสียงตอบของตาชุบเรียบแต่ทำเอาแกละหน้าแดงไปถึงหู สองคนเดินมาถึงร่องสวนที่มะพร้าวหล่นเต็มพื้นตาชุบใช้ตะขอเกี่ยวลากลูกมะพร้าวเข้ามากอง แกละก้มเก็บเรียงใส่ตะกร้าเสียงใบมะพร้าวไหวเอื่อยๆกับเสียงจิ้งหรีดร้องยังไม่หายไปจากอากาศ ตอนหนุ่มๆตาขึ้นต้นมะพร้าวเองนะสูงขนาดไหนก็ปีนได้ตาชุบพูดพลางยิ้มนิด หาหะ ตอนนี้ปีนไหวไหมคะแกละแกล้งถาม ไม่ปีนแล้วถ้าตกลงมาแล้วใครจะกอดแกละตอนนอน แกละถึงกับก้มหน้าหลบยิ้มมือยังคัดมะพร้าวแต่ใจเต้นแรงไปหมด เก็บมะพร้าวเสร็จตาชุบพาแกนั่งพักใต้ต้นมะพร้าวใหญ่ผูกเปลผ้าไว้ให้นั่งเอนหลังดื่มน้ำมะพร้าวเย็นๆจากลูกที่เพิ่งเปิดใหม่ อยู่ตรงนี้ไม่อยากไปไหนเลยแกละพึมพำ ก็อยู่เลยสิอยู่กับตาจนตาตายเลยยิ่งดี ตาชุบพูดขำๆแต่แววตาไม่ล้อเล่นเลยแม้แต่นิดเดียว แกละพยักหน้าเบาๆไม่พูดอะไรอีกเพราะแค่มองตาก็รู้ว่าหัวใจเขาให้อยู่ตรงนี้จริง หาหะ ใต้หมอนผืนเก่า คืนวันนั้นฝนตกพรำๆลมเย็นพัดเอากลิ่นดินเปียกลอยเข้ามาในเรือนเล็กท้ายสวนแกเราตะแคงหันหน้าออกนอกมุ้งมือกับหมอนข้างแน่นแต่ใจกลับฟุ้งซ่าน เธอนึกถึงสายตาของตาชุบเมื่อตอนเย็นที่ส่งกล่องข้าวต้มมัดมาให้ถึงเรือนแล้วพูดเพียงสั้นๆว่า กินให้อิ่มแล้วนอนซะอย่าคิดมาก แกละไม่ได้ตอบอะไรแต่พอเปิดกล่องข้าวก็เจอกล้วยไข่สุกงอมลูกเล็กๆวางอยู่ด้วยนั่นคือของโปรดของเธอที่ตาไม่เคยลืมเลย และตอนที่แกละจะเข้านอน มือของเธอล้วงไปใต้หมอนเพื่อจัดให้เข้าที่แต่กลับไปเจอบางอย่างแปลก หาหะ เย็นๆหนักๆและห่อด้วยผ้าเช็ดหน้าเก่าๆกลิ่นน้ำอบไทยจางๆยังติดอยู่ แกละลุกขึ้นนั่งเปิดดูช้าๆใต้แสงตะเกียง มันคือสร้อยทองเส้นเล็กลายโบราณแบบชาวบ้านบ้านที่สวยที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็น ข้างในห่อมีโน้ตเขียนด้วยลายมือหยักๆของตาชุบ ใส่ไว้ให้ตาดูบ้างจะได้รู้ว่าคนนี้เป็นของใคร เธออ่านแล้วเผลอยิ้มน้ำตาซึมขึ้นมาจางๆไม่ใช่เพราะดีใจที่ได้ทอง แต่เพราะตาชุบไม่เคยพูดคำหวานใดๆมากมาย แค่เขาทำแบบนี้ก็เหมือนประกาศทั้งหัวใจแล้วว่าเธอเป็นคนของเขาจริง หาหะ แกละกอดหมอนแน่นขึ้นเอาสร้อยวางแนบอกแล้วหลับไปพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นที่สุดในโลก แฟนให้เหรอ เช้าตรู่วันถัดมาแกละตื่นแต่ตีห้าใส่เสื้อคอกระเช้าลายดอกเก่าๆกับผ้าถุงปาเต๊ะผูกผมด้วยริบบิ้นสีเขียวจางก่อนจะหยิบสร้อยทองที่ตาชุบให้มาคล้องคอไว้แนบเนื้อ เธอไม่ได้ตั้งใจจะอวดแต่ก็ไม่อยากเก็บไว้ใต้หมอนอีกแล้ว เพราะใจมันอยากให้ใครบางคนเห็นว่าเธอใส่มาแล้วจริง หาหะ รถเข็นมะพร้าวของสวนตาชุบไปจอดที่ตลาดท้ายวัดแกละยืนขายกับแม่ค้าคนอื่นๆที่คุ้นหน้ากันดี ตาชุบยืนมองอยู่ไกลๆไม่ได้เข้ามาช่วยขายเหมือนเคยแต่แกละรู้ว่าเขายังอยู่อยู่ใกล้พอจะเห็น เอาแกละใส่ทองด้วยเหรอวันนี้ เสียงที่แป๊วแม่ค้าขายกล้วยทอดทักเสียงดังจนคนแถวนั้นหันมามอง แกละหน้าแดงก่ำยิ้มเขินๆแต่ไม่ตอบ แฟนให้เหรออที่แป๊วยังแกล้งแซวไม่หยุด เปล่าหรอกพี่แกละตอบเสียงอ้อมแอมแค่คนที่เขาเป็นห่วงเรา ห่วงขนาดนี้ต้องแฟนนั่นแหละหิววัว ที่แป๊วพูดจบแล้วก็หัวเราะยาวตามด้วยแม่ค้าคนอื่นที่หันมายิ้ม หาหะ แกละก้มหน้ายิ้มเล็กๆมือจับสร้อยไว้แน่น เธอไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าตาชุบเป็นคนให้ แต่เธออยากให้เขารู้ว่าเธอใส่และภูมิใจแค่ไหน ฝั่งตาชุบที่ยืนอยู่ตรงเงาเสาไฟฟ้ายกถุงน้ำเต้าหู้ขึ้นจิบปากไม่ยิ้ม แต่หัวใจเหมือนจะระเบิดเพราะอิ่มเอมและปลื้มปริ่มแบบคนเฒ่าที่ไม่กล้าบอก ใส่จริงๆด้วยเว้ย เขาพึมพำเบาๆกับตัวเองแล้วก็แกล้งหันหน้าไปทางอื่นแต่แววตายังจ้องที่เธอเหมือนเดิม คืนนั้นฝนหล่นกลางสวน หลังจากกลับจากตลาดตาชุบกับแกละช่วยกันเก็บของเข้าคลังเก็บใต้ถุนเรือนใหญ่ฟ้าเริ่มตั้งเค้าครึ้มตั้งแต่บ่ายพอพลบค่ำฝนก็ตกลงมาหนักราวกับฟ้ารั่ว เปรี้ยง เสียงฟ้าผ่าแหวกผืนดินสะเทือนถึงพื้นกระท่อม ตาฟ้าผ่าหนักจังเลยแกละตะโกนจากเรือนเล็กท้ายสวน ตาชุบลุยฝนถือเสื้อคลุมเก่าๆเดินตีน้ำมาที่เรือนเล็กมาถึงก็ยื่นเสื้อให้ ใส่นี่ไว้เดี๋ยวไม่สบาย แล้วตาหลาจะกลับยังไงแกละถามพลางชะโงกมองฝนที่ยังซัดหนัก คืนนี้ไม่กลับแล้วล่ะ เสียงเรียบๆของตาชุบดังขึ้นเบาๆน้ำป่ามันลงมาท่วมทางเดินท้ายสวนแล้วไปไม่ได้ แกละอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะหลบตาเบา หาหะ ในเรือนเล็กมีแค่ตะเกียงน้ำอุ่นที่ต้มไว้และเสียงฝนตกเปาะแปะบนหลังคาสังกะสี ตาชุบถอดเสื้อเปียกแขวนไว้ริมหน้าต่างแล้วนั่งลงตรงม้านั่งไม้ใกล้ หาหะ แกละยื่นผ้าขนหนูให้เขาเบาๆแล้วนั่งลงห่างออกไปอีกฝั่ง ตาเคยติดฝนแบบนี้บ้างไหม เสียงแกละเบาราวกระซิบ เคยแต่ไม่เคยติดกับใครแบบนี้ เงียบไปครู่ใหญ่ตาชุบเอนหลังพิงเสาไม้สายตามองออกไปนอกหน้าต่าง แกล่ะ หือ ถ้าคืนนี้ตาฝันแล้วฝันว่ามีคนมากอดตาจะเชื่อว่าเป็นฝันดี แกละใจสั่น เธอไม่ตอบแต่ลุกขึ้นช้าๆเดินไปหาเอาผ้าห่มผืนเล็กคลุมบ่าตาชุบไว้ มือแตะลงเบาๆที่แขนเขาแล้วกระซิบกลับด้วยเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน แล้วถ้าคนนั้นไม่ได้มาจากฝันละตา ตาชุบลืมตาขึ้นช้าๆมือหยาบกร้านวางทับมือนุ่มๆของแก คืนนี้ฝนยังไม่หยุดแต่สองใจในกระท่อมกลางสวนเหมือนจะอบอุ่นเกินอุณหภูมิใด หาหะ เรือนใหญ่มีเมียสาว รถไถคันเก่าของตาชุบแล่นเอื่อยๆไปตามทางดินลูกรัง หลังรถมีตะกร้าใส่กล้วยน้ำว้าส้มโอมะพร้าวและทองเส้นหนึ่งที่เขาเพิ่งไปหาซื้อมาเงียบ หาหะ ตาชุบนั่งหลังตรงมีหมวกใบลานปิดหน้าตาแดงๆของตัวเองไว้ แกละนั่งข้างๆกับมือตัวเองแน่นหัวใจเต้นเหมือนจะหลุดจากอก บ้านไม้กลางทุ่งนาที่แม่ของแกละอยู่เงียบสงบเหมือนเคย แม่แกละนั่งขัดสมาธิอยู่หน้าชานพอเห็นตาชุบเดินขึ้นมาก็ขยับตัวตรงขึ้นทันที ไอ้ชุบเองจะมาทำไมแต่เช้า ตาชุบยกมือไหว้ช้าๆน้ำเสียงนิ่งแต่มีความจริงใจสะเทือนอยู่ในทุกถ้อยคำ ขอมาคุยเรื่องแกละครับ แม่แกละขมวดคิ้วคุยยังไงล่ะเองมันอายุเท่าข้า แต่ใจข้ามันอ่อนกว่านี้เยอะและมันก็อยู่กับหล่อนอย่างรู้ผิดรู้ชอบทุกคืนข้าไม่อยากให้ชาวบ้านเอาไปพูดเสียเสีย ตาชุบวางกล่องเล็กๆที่มีทองเส้นหนึ่งลงตรงหน้าแม่ ข้าไม่ได้มีเงินทองมากแต่ถ้าทำให้หล่อนสบายได้ข้าจะทำทุกวันไปจนกว่าจะหมดลมหายใจ แม่แกละเงียบไปนานก่อนจะพยักหน้าช้า หาหะ อย่าให้ลูกข้าต้องน้ำตาตกละกันคนแก่ใจเสียนั้นข้าเห็นมานักต่อนัก หนึ่งเดือนต่อมา ที่เรือนใหญ่กลางสวนมะพร้าวมีงานเลี้ยงเล็กๆกับญาติไม่กี่คน โต๊ะอาหารใต้ต้นมะพร้าวยาวเป็นแถว ตาชุบใส่เสื้อแขนยาวสีขาวมีผ้าขาวม้าพาดบ่าส่วนแกละแต่งตัวด้วยผ้าสิ้นเรียบๆแต่หน้างามจนใครๆก็มอง ยายสมแม่มิ่งป้ากฐินยืนยิ้มเห่อเจ้าสาวกันไม่หยุดปาก เออได้เมียรุ่นหลานก็ยิ้มทั้งวันเลยนะไอ้ชุบ ตาชุบไม่พูดแต่หันมายิ้มให้แกละแล้วลูบหัวเธอเบา หาหะ วันนี้ตาเป็นคนเฒ่าที่มีเมียสาวอย่างเต็มตัวแล้วนะ แกละยิ้มทั้งน้ำตา เธอไม่เคยฝันว่าจะได้ย้ายมาอยู่เรือนใหญ่ในฐานะแม่บ้าน ไม่ใช่คนสวนไม่ใช่ลูกจ้างแต่เป็นเจ้าของร่วมกับตา ยามเย็นลมพัดผ่านยอดมะพร้าว ตาชุบกับแกละนั่งดูพระอาทิตย์ตกริมสวน ตาแกละกระซิบ หือ คืนนี้ขอจับมือก่อนนอนอีกได้ไหม ตาชุบหัวเราะเบาๆก่อนจะยื่นมือให้เธอ เอาไปทั้งแขนเลยเมียเอ๋ย จบบริบูรณ์ในความอบอุ่นของสองหัวใจต่างวัย ใต้ต้นมะพร้าวน้ำค้างและความเงียบสงบที่มีความรักซ่อนอยู่เสมอ ต้นปาล์มพระจันทร์เสี้ยว